อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวโยกังทุกท่านนะครับเนาะ มาวันนี้นะครับพี่พามา ดูเซิร์ฟ ราชันนะครับหลังจากผ่านไป ปีกว่าไหม ปีกว่า หรือกว่าปีหรือไม่ถึงปี นี่พี่จำไม่ได้นะ <laughs> นะครับมาเรามาดูเซิร์ฟราชันกันนะครับว่า เป็นยังไงเนาะอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไง ตลาดนะครับก็คือมาดูตลาดหน่อยนะครับ ในเรื่องของเซิร์ฟนะครับเนาะเรื่องของคนเล่นเนี่ยก็พอๆกับทางสวรรค์เลย นะครับจากที่คนแน่นแล้วก็เข้าไม่ได้ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ คนน่าจะพอๆกับเซิร์ฟเวอร์สวรรค์ นะครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับก็เดี๋ยวพี่จะพาเดินดูรอบๆไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เซิร์ฟราชันเนี่ยตอนที่เขาเปิดเซิร์ฟแรกๆเนี่ยเขาก็จะแจกไอ้พรมไว้เนี่ยครับ พรมลูกเจี๊ยบปะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ดู เนี่ยครับ ลูกเจี๊ยบชมพูเนาะ นะครับเขาแจกพรมลูกเจี๊ยบชมพูสำหรับใครที่สร้าง ID ใหม่ นะครับ ก็มันเอาไว้ มัน off ไม่ได้เนาะมัน off ไม่ได้แล้วมันมีสถานะอะไรสักอย่างตอนนั้น นะครับคนก็แห่กันมาเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟ ราชันนะครับแต่ว่าตอนนี้ อัปเดตเนาะคือคนเนี่ย ไม่ค่อยมีนะครับเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องเฟรมนะครับเอาตัวละคร เวล100นะครับอาชีพธนูนี้เป็นธนูฝั่งอธรรมนะครับฝั่งธรรมะครับ อันนี้เป็นธนู รองท็อปนะครับเนาะของ เทพฤทธิ์นะครับเนาะเทพฤทธิ์เนาะอันนี้เป็นธนูกิเลน นะครับ ก็เอามาให้สำรวจนะครับเนาะ เอามาให้สำรวจ เซิร์ฟเวอร์ ราชันนั่นเองนะครับเนาะซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย เรามีการสำรวจนะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ ตัวของสวรรค์ไป อ่ะโอเค เรามาดูราคาของกันหน่อยนะครับว่า ถูกหรือแพงหรือว่าอะไรยังไงเนาะถ้าเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ฮอนบันเลยกันเนาะเพราะฮอนบันเนี่ยเขา คนค่อนข้างเยอะ นะครับห้องเนี่ยเข้าไม่ค่อยจะได้เนาะ ส่วนใหญ่ห้องจะแดงนะครับเขียวก็น้อยเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไล่จากตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เนาะไล่จาก ราคาหินแล้วกันเนาะ ของหินนะครับหินของ เซิร์ฟเวอร์ ราชันนะครับไปดูหน่อยซิว่าราคาเท่าไหร่ หินยุทธ ก็ราคาใกล้เคียงกันนะ เวล2เวล2ที่นี่ 2.5 เลยเหรอ ไปดูที่ร้านอื่นหน่อยสิ ไปดูวิ30รุนแรง25วิ35วิ35ไม่มีนะครับ มีวิ31สูง อันนี้อะไรนี่วิ30นะครับเนาะชา30ระดับสูงเนาะ 30M นะครับ เนาะก็ใกล้เคียงกับทางสวรรค์นะครับ ฮอนบันเท่าไหร่นะจำไม่ได้ 10M ป่ะ10หรือ15อันนี้การ15นะครับสูงสุด 200M นะครับ 200M ตอนนี้ M ของเซิร์ฟ ราชันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,000ก็40 บาทนะครับเนาะซึ่งลงมาจาก เดิมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับลงมาจากเดิมเนี่ยเยอะมากๆเลย ก็เห็นมี40บ้าง37บ้าง38บ้าง นะครับไม่ห่างไกลกันเท่าไหร่ ร้านค้าก็หายไปค่อนข้างเยอะนะผมว่าหายไปค่อนข้างเยอะนะ มันแทบจะไม่มีคนเล่นแล้ว นะครับสภาพนะตอนนี้ก็คือเหมือนฮอนบันนะครับ ห้องเทียบกับห้อง04ได้ไหมอ่ะก็จะได้อยู่นะน่าจะใกล้เคียงกับห้อง04นะครับเนาะ น่าจะเทียบกับห้อง04ฮอนบัน กัน9ผู้ชาย25เฮ้ยผู้ชาย25เขาถูกมากเลย นะฮอนบันเนี่ย 5M 7M นะครับไอสวรรค์ก็พอกันเลยแต่นี่ของเขาถูกมากนะครับ 2.4M หรือว่าเขาเน้นขายออก นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ทางร้านเขาด้วยเนาะ1,800 1,800นะครับ 2M เนาะ หินชุด วิ24 1,800 1.5นี่ถูกกว่า อันนี้เหมือนรับร้อนของฝั่งไอ้ฮอนบันเลยนะครับเนาะ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็หินถูกบ้างแพงบ้างนะครับเนาะ เดี๋ยวดูอันนี้หน่อยนี้ ค่าชีวิต50นะครับแล้วก็ผลึกพวกนี้ ผลึกนี่แพงอยู่นะครับเนาะ110ริมสะพานนะครับก็เอาของมาขายกันเนาะ ชิ้นละ 10M เนาะดีกว่า เอาไปโยนร้านเนาะ เอาไปดูร้านข้างบนก่อนแล้วกัน M45 โอเค M45 เนาะ วิญญาณล่างนะครับตัวนี้ อันนี้วิญญาณล่างเนาะก็ 3,500M ก็120 บาทนะครับแต่ตัวนี้เป็นวิน100เนาะ นะครับสำเร็จ 100% เนาะ ก็ประมาณ120 บาทเนาะ120หรือว่า150 บาท นะครับเซิร์ฟฮอนบันก็ประมาณ80 บาท90 บาทหรือว่า100 บาท นะครับของเซิร์ฟสวรรค์เมื่อกี้ไม่ได้ดู อันนี้เทพสไลฟ้า 5% นะครับเนาะ 1,500 1,500 ก็60 บาทนะครับเนาะ ทางนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีไหมไม่มี มาดูตรงนี้นะครับ คือเทียบกับ04 01ของฮอนบันแล้วกันเนาะนะครับ สำหรับห้องขายของนะครับ ซึ่งคนเนี่ยก็เล่นกันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับเนาะก็คืออยากจะมาเก็บเลเวลอะไรง่ายๆชิวๆหัวไม่เสีย ลงวอชิวๆนะครับก็ผมก็แนะนำนะครับสวรรค์กับ ราชันนะครับเนาะ ที่จะ ดูแล้วเนี่ย ดูแล้วไม่หัวเสียนั่นเองนะครับ อันนี้ใครเนี่ย ตัวคอนเวล129เนาะอาวุธบวก12นะครับชุดบวก11นะเกราะบวก10แขนบวก9บวก9บวก9บวก8นะครับเนาะ ก็อันนี้บวก12สวยมากครับสวยมากเขา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่เขาทำไว้ขายเนาะ ราคาแพงไหม60 บาท บางรายการ60 บาท อันนี้บวก7ก็ 3,000 ก็120 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับเนาะสามารถที่จะมาซื้อกันได้เนาะสำหรับอาวุธนะครับ สำเร็จรูปนะอันนี้คือสำเร็จรูป อ่ะ อันนี้ก็พวกหินเนาะหินป้องกัน15นะครับอันนี้สูงสุด ก็ประมาณ 180M ก็ไม่แพงนะ 180M ก็เท่าไหร่ อ่ะผมตีละ 200M 200M ก็100M ก็3 บาทก็ประมาณ5 บาท5 บาท7 บาทอ่ะผมตีละ7 บาทแล้วกันนะครับเนาะ ก็ไม่แพงนะ อ่ะวิญญาณเอ้ย <laughs> อันนี้จตุรเทพครับของเขาขายเนี่ย 2,400 2,400ผมตี 2,500 เนาะ ก็ประมาณ เท่าไหร่วะ100 บาทเฮ้ยเซิร์ฟนี้ยังได้ราคาอยู่นะ100 บาทนะครับหินยุทธ600ก็เท่ากับเซิร์ฟฮอนบันเซิร์ฟไอละไอสวรรค์เลย หินกลาง นะครับวิญญาณกลาง 1,300นะครับตีสัก 1,500ก็60 บาทนะครับเนาะ ชุด110มาขายนะครับ ชุด110วน120นี้บวก6เวล2 890M ก็ไม่แพงนะครับเนาะ เพราะว่า 1000M ก็40 บาทเองนะครับ สำนักค่าเงิน สำนักค่าเงินก็ตีละ 2,000 ก็80 บาทนะครับเนาะ80 บาทไล่ไปเลย เนาะ ชุดทวนบวก7นะครับเวล110กัน8เนาะ ก็ประมาณ40 บาทเศษ50 บาทนะครับเนาะ มีดอันนี้ก็ประมาณ30 บาทเนาะ ร้านเฮงเฮงเนาะร้านเฮงเฮงก็ขายอาวุธ เวล130เนาะเวล130 100M นะครับก็ไม่แพงเลยนะครับ 100M ก็อยู่ที่ประมาณ4 บาทเนาะ4 บาท นี่ ชุด120นะครับอันนี้สำเร็จรูปเนาะบวก6นอก8นะครับขายอยู่ที่ 1,200M เนาะในป้องกัน12นะครับสำหรับเวล140นี่เวล120บวก6นอก8ก็ 2,200 ก็80กว่าบาทนะครับ80กว่าบาทเนาะ ก็ไม่แพงเนาะ อันนี้ธนูนะครับสำเร็จรูปเนาะบวก4พิษ8นะครับเขาก็ขายอยู่ที่ 500M นะครับก็20 บาทเนาะก็ไม่แพง ใครที่อยากต้องการมาเล่นก็มาเล่นได้เลยนะครับเนาะเซิร์ฟราชันนะครับเนาะ แนวโน้มของเซิร์ฟราชันกับสวรรค์ที่จะรวมกันเนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับสำหรับ ราคา M นะครับผู้เล่นที่มี ในเซิร์ฟเนี่ยน้อยๆเนี่ยนะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับที่จะเริ่มใกล้เคียงที่จะ รวมเซิร์ฟได้แล้วนะครับเนาะใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้ ของ160นะครับกัน15เขาก็เอามาขายกันนะครับเนาะ นี่อันนี้ดัน point เนาะดัน point 200แต้มเนาะอันนี้ก็อยู่ที่40 บาทนะครับ อันนี้ก็ยันโชคลาภก็ประมาณเท่าไหร่60 บาทนะครับมันก็ราคาใกล้ๆกับไอ้สวรรค์กับลาไอ้กับฮอนบันนะครับเนาะ นี่อะไรขายอะไรขายอาวุธ บวก6นะครับพิษ8เนาะอยู่ที่ประมาณ60กว่าบาทนะครับ60กว่าบาทอันนี้อยู่ที่ประมาณ80 บาทนะครับ โอเคต่อเลยเนาะ ผ้าบวกคลุมนะครับอันนี้ผ้าบวกคลุมเนาะก็ 28M นะครับก็มาหาซื้อกันได้เนาะนี่เสริมดีพิเศษก็เป็นเสริมดี 5,000 นะครับเนาะ นี่แล้วก็อันนี้ก็ ตัวไอ้กล่องสุ่มอัญมณีนะครับอยู่ที่ 1,700M เนาะ เอ๊ะทำไมไม่ค่อยเจอคลุมเขาขายคลุมกันเลยวะ อันนี้ยันข้ามนะครับยันข้ามก็ 6,200M นะครับหรือว่านี่ 3,000M อันนี้ถ้าเกิดว่าตีแล้ว 6,000M ก็240 บาทนะครับบวกยันด้วยก็ประมาณ310 320ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ มนทินลายเขียว โยกังผลึกต่างๆเนาะอันนี้อะไร V25 2M โอ้ทำไม V25 เขาถูกอย่างวะเซิร์ฟนี่ เซิร์ฟไอฮอนบานนี่แพงนะ ประมาณ 5M นะครับเนาะไอสวรรค์นี่ประมาณ 5M ถึง 7M เลย นะครับ อันนี้มนทิน10 วันเนาะ เซต120 130นี่ของเดิมๆหมดเลยนะ ดาบมะทลาย คลุมนะครับคลุมก็ 2,500M โอ้โหถูกมากเลยอ่ะ อันนี้คลุมอะไรคลุมเชฟมือทองนะครับ เชฟมือทองก็ 2,500M ตีซักก็ 2,000M ก็อันนี้100 บาทนะครับประมาณ100 บาทเนาะ100 บาท อันนี้ดาบบวก5นะครับปี30เนาะ ดาบมังกรฟ้าคลาม วิญญาณ1เทพทลายฟ้า5ขายอยู่ที่250 บาทเนาะประมาณนี้ได้นะครับไม่แพงไม่แพงนะครับธนูก็เดิมๆนะตัวนี้ หู2 3หู2 3แหวน เซียน3แหวนเส้น3ก็ 17,000 พี่ตีถ้า 20,000M ได้ไหมก็ประมาณ800 บาทนะครับเฉพาะแหวนเนาะ เพลิงล่างนะครับ คลุมใบบวก7นะครับอันนี้บวก7ของเซียน1นะครับ ก็ขายอยู่ที่240 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ คลุมนะครับไอ้ลิเกเนาะ ขายอยู่ที่ 5,000M นะครับ 5,000M ก็2,000 ไอ้200 บาทนะครับ คลุมอันนี้ก็ประมาณ100 บาทนะประมาณนี้เนาะ บวก7ชุดเซียน1นะครับโละโละ 5,000M ก็200 บาท เนาะตัวนี้ กายล่าง 50M เนาะตัวนี้ เอาไปจวดอะไรร้านเอาไปจวดเนาะ เอาไปจวดอันนี้ก็ของเดิมๆนะครับเนาะดูจากราคาแล้ว เซียน4มันๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ของเซียน4เนาะเขาก็มาตั้งขายกันนะครับ ก็เล่มละ 20M คือคนมันหายไปเยอะเนาะคือของมันก็ ราคาก็ลงไปเยอะด้วยนะครับเนาะ อาวุธ80ถึง110ขายต่อรวยๆนะครับเข้าไปดูหน่อยสิมีคนใช้ร้านอยู่ ของเดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยอ๋อ อันนี้105กัน10บวก4นะครับ ประมาณ 4-5 บาท ไม่แพงนะไม่แพง ของเดิมๆหมดเลย มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไหน เอาไปขายต่อเหรอ นี่ก็เดิมๆไหมอ่ะเดิมหมดเลย นะครับ คือลักษณะเนี่ยจำนวนร้านอะไรพวกนี้มันคล้ายๆห้องหนึ่งนะของฮอนบันนะครับเนาะ คล้ายห้องหนึ่งฮอนบันซึ่งร้านเนี่ยก็ ค่อนข้างน้อยนะครับคือถ้าเกิดว่าใครเน้นเพื่อนเยอะๆเลยอ่ะไปไหนมาไหนมีแต่เพื่อนเนี่ยฮอนบันครับเนาะ บันนะครับ แต่ก็ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเพื่อนนะครับ ก็ เรามาเวลสักพักหนึ่งสักเวล60-80นะครับ เราก็หากิลนะครับ แล้วก็ เข้ากิลที่มีเพื่อนที่เขา on บ่อยๆนะก็ หาเพื่อนได้นะไม่ยากนะครับเนาะสำหรับสวรรค์นะครับ แล้วก็ราชันนั่นเองเนาะ มีอะไรที่อัปเดตได้บ้างวะเดี๋ยวนะผลึกต่ำอันนี้ 3,000 30,000คืออะไรวะ อ๋อเอาคลุมนะครับคลุมนี่ก็ตัวละ200นะครับเนาะอันนี้ก็คือ อะไรเลเชอร์ทั่วไปคลุมอะไรวะจำไม่ได้เนี่ย นี่คือคลุม surfboard นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ คลุมอะไรไม่รู้ว่าหลุดอะไรสักอย่าง <laughs> นะผมก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องคลุมเท่าไหร่นะครับเนาะ ก่อนเล่นเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยคลุมในตัวละ5 บาท10 บาทนะครับเนาะก็ซื้อใส่กัน ซื้อใส่ได้เดือน2 เดือนเซิร์ฟเวอร์ก็ปิดนะครับเนาะ <laughs> ตลกไหมอ่ะ มันขายของปั๊บแล้วมันก็ปิดนะครับเนาะ ก็ไม่รู้ยังไงแหละเนาะก่อนมันปิดเนี่ยก็ไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะแล้วของก็เทขายกันหมดเลยนะครับ แต่เซิร์ฟจริงแบบนี้นะเขาไม่มีปิดนะมีแต่รวมเซิร์ฟนะครับเนาะมีแต่รวมเซิร์ฟ เอาคนที่มาที่เล่นอยู่เนี่ยมารวมๆกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นแล้วก็หลงลืมนะครับอาจจะมีของเทพอยู่เวลารวมเซิร์ฟของนั้นก็หายไป อันนี้ก็คือช่วยไม่ได้นะครับเนาะช่วยไม่ได้นะครับ ของผมเองก็หายเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าวิ31ก้อนละ100 บาท นะครับซื้อจาก อะไรวะดึงจากช็อปอ่ะ โอ้ยเมื่อนานมากแล้ว สมัยผมเรียนป.ตรีเนาะ ผมเรียนป.ตรี ก็100 กว่าบาทนะครับแล้วก็เอาฟ้าดิน มีชื่อมา off นะครับ บวก4นะครับบวก4ได้ข้ามไปบวก7ได้ทีนี้หวังบวก10นะครับแหกครับ แหก นะครับแหก ก็ ทีนี้ก็บวก4ใหม่นะครับทีนี้ใจลองบวก5ดูครับ หายเลยทีนี้หายเลยนะครับ แล้วก็ ทำขึ้นมาใหม่อีกอันนึง นะครับออฟปี31ขึ้นมาใหม่อีกอันนึง บวก4นะครับทีนี้บวก4ถือแค่บวก4ทีนี้เราก็ไม่ได้เล่นเนาะแล้วก็เซิร์ฟเขาก็รวมนะครับเซิร์ฟประกาศสิทธิ์หรือกินภาเนาะ กาสิทธิ์ ผมไม่แน่ใจว่ามันรวมกับเซิร์ฟอะไรอ่ะแต่ว่าผมไม่ได้ คือตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจเนาะ นะครับ ก็มันก็รวมเซิร์ฟไปทีนี้ก็ ของก็หายดีครับตัวละครก็หายของก็หายนะครับก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ รหัสเก่าก็ลืมไปหมดแล้วนะครับลืมไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็หารหัสใหม่มาเล่นนะครับเนาะก็ปั้นใหม่บ้างอะไรบ้างนะเนาะ อ่ะท็อปถูกๆนะครับดูเอานะ ท็อปถูกๆดูเอาก็ไม่แพงนะครับที่เขาขาย อันนี้ก็น่าจะเป็น off หมดแล้วเนาะราคาเป็นร้อยๆเนี่ยนะครับ เสื้อพอเวลเนาะเสื้อพอเวลนะครับนี่ เป็นของสำเร็จรูปนะครับขายไม่แพงเนาะ ประจันพ้น เกราะ125พร้อมใช้งานดูซิเขามีอยู่14ล้านนะครับเนาะ ไล่ตั้งแต่01เลยแล้วกัน โอ้สวยเลยนะเนี่ยอ๋อ B29 นี่ว่าออฟฟิศ30นะครับ80 บาทเองบวก6ใน8นะครับเนี่ย80 บาทเองไม่แพงนะครับมา ซื้อได้นะครับ นี่ก็80 บาทหมดเลยนะเนี่ยโอ้ เฮ้ย บวก6นอก8มั่งใน8มั่งพิษ8มั่งก็ลองเลือกดูเอานะครับเนาะ สำหรับเซิร์ฟราชันนะครับ ลอง09นะครับ เป็นชุดเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นบีเพียงเทิดนะครับเป็น top ของคลาส4นะตัวนี้ 1000M นะครับแต่เป็น B29 เนาะ ไปดูฮะดูอื่นหน่อยสิ พ่อค้าที่อยู่ เซิร์ฟฮอนบันนี่ไม่มีเลยนะมาอยู่ที่เซิร์ฟเนี้ย หรือว่าเขารับแต่ในเพจก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ร้านเสกที่ร้านเยอะๆร้านน้องเปิ้ลร้านน้องส้มเนี่ยไม่มีเลยนะมีที่เซิร์ฟราชันสวรรค์เนี่ย ก็อาจจะรับแต่ในเพจก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ 1000M 50 บาทว่าไป หิน คุมเริ่ม 3,500 นะไปดูราคาคุมหน่อยซิ นี่เป็นคลุมอะไรนะทูตสวรรค์นะครับ 12,000M นะครับก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เศษอันนี้80นะครับเนาะแล้วก็480 บาทนะครับประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ 3,500M ก็120หรือ130 บาทประมาณนี้ เนาะ ยัน15นะ พาดูนะครับพาดูของเนาะอาวุธบวก4นะดูร้านนี้หน่อยดิ นะครับขายบวก6เนาะอันนี้ 1,400M ตีสัก 1,500M เนาะ60 บาทนะครับไม่แพงนะเนี่ยไม่แพงนะ ครับก็จะหาของก็จะอะไรเนี่ยเสียเวลานะครับ บวกแหกอีกนะบวก6เนี่ยบางทีนะครับทำเล่นไม่ได้เนาะ ทำจีทำจี นะครับหยกวารีเหล็กกล้าพิภพนะครับก็ชิ้นละ 5M นะครับแมงมุมสาวแห่งแมงมุมอะไรเนี่ยก็ 5M เนาะ ทำจีเนาะ หิน ชุดเดิม ค่าเงิน ก็ประมาณนี้เนาะมาดูร้านหินหน่อยดิ อ่ะโอเคไปดูหน้าเมืองหน่อยมีร้านเดียวเนาะ ก็ใครที่เขามาต่อเติมความฝันนะครับที่เซิร์ฟใหม่ก็ตอนนี้ก็น่าจะเลิกกันไปเยอะเนาะ นะครับอาจจะย้ายเซิร์ฟไปฮอนบันหรือว่าอาจจะเลิกไปเนาะ ก็คนก็เลยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะไปดูราคาของ หินหน่อยดิพวก ไฟ 59M ก็ราคาก็พอๆกันกับ ไอ้สวรรค์เซิร์ฟออนบันนี่แหละนะครับเนี่ย ราคาก็พอๆกันนะครับเนาะไม่ได้แพงอะไรไปกว่ากันเลย ราคาถั่วๆกันนะครับเนาะ อาจจะแพงกว่ากันอยู่ 3-4M ประมาณนี้นะครับต่อก้อน เนาะอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะอัปเดตสถานการณ์นะครับ ของร้านค้าเนาะที่อยู่ในเมือง ของเซิร์ฟราชันนั่นเองนะครับตอนนี้ร้านค้าก็ของสวรรค์เนี่ยก็อยู่01นะครับของราชันก็อยู่01นะครับ ของฮอนบันเนี่ยอยู่07นะครับหลักๆเนาะแล้วก็กระจายมาที่04 01 06ประมาณนี้ กระจายมา โอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องเฟรมด้วยแล้วกันนะครับเนาะที่เอาตัวละครตัวเนี้ย เฮ้ยเขาตัวละครใหม่เขาปั้นตัวละครใหม่นี่ มันยังมีบับไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ เรียกอะไรนะ ปรับผู้เริ่มต้นอ่ะ เดี๋ยววิ่งไปนู่นแล้วนะ เอาเพื่อนหาย <laughs> ปรับผู้เริ่มต้นนะครับออกคลุมนี่เขาก็ยังแจกอยู่นะครับเนาะ บวก6เนาะถือธนูบวก6นะครับ ปลอกแขนนี่แรกเกิดเลยนะครับเนี่ย ไปไหนกันล่ะเนี่ย ดูรายละเอียดหน่อยสิ เลเวล10แล้ว ทำ quest เปลี่ยน ทำ quest เปลี่ยนไอ้นี่แน่เลยอ่ะ เปลี่ยนคลาสหรือเปล่าอ๋อมาเวลอ่ะมายืนตรงนี้มาเวลนะครับ นี่ มีแบบใช้บับผู้หวนคืนอยู่นะครับเนาะบับผู้หวนคืน อ่ะ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเนาะมาอัปเดตสถานการณ์ของตลาดให้ฟังแล้วก็ อัปเดตอนาคตนะครับเนาะราชันบวก สวรรค์ เป็นเซิร์ฟอะไรดีนะครับราชันบวกสวรรค์ ชื่อเซิร์ฟอะไรดี ชื่อเซิร์ฟพิชิตไหมครับ <laughs> ชื่อ เซิร์ฟไอ อะไรนะ ประกาศสิทธิ์นิกิต ประกาศสิทธิ์นิกิตภาไหมอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบาย